เจอตัวแล้วเจอตัวแล้วนี่หอยแครงหอยแครง เจออีกแล้วหนึ่งรอยนี่มันเป็นรอยเดินรอยไต้ของเขาเนี่ยที่ก็มาหยุดตรงนี้ตัวอยู่ตรงนี้แน่นอนนี่อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว มีปัญหาแล้ว เอฟ ซี เรือมดมัน สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่อยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขา ข้าลงเล่ <laughs> นะลงปลอมเจอรายการเลยแล้วนี่ครับวันนี้พิทัศน์เดินทางมาโยเจแหลมยงสตาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังวันนี้จะพา เอฟ ซี มาห้าห้อยที่ถือว่าเป็นหอยเศรษฐกิจชนิดหนึ่งเลยนะไล่ก้นหรือว่าทุกๆคนอาจจะรู้จักแต่ว่าน้อยคนมากๆที่จะรู้ว่าเขาห้ากันปลือนั่นนะคือหอยแครงหอยในควันที่พิทัศน์อยากจะห้าให้เป็นนะวันนี้นัด ชาวบ้านเนี่ยก็สักเสียคนในตอนนี้เป็นเจ้าเศร้าต่างปีนะทีนี้รอเลยเจ้าเศร้าต่างปีเรานัดเจ้าเศร้ามาห้อยกันวันนี้ไปกับพี่กุดเนี่ยครับ อุปกรณ์ในการหาห้อยของพวกเรา เราจะมีล้อเลือนต่อเดียวนี่ล้อเลือนนี่เราจะเลือนแล้วก็ไปตามหาหอยแครงนะเดี๋ยวจะได้รู้ว่าหอยแครงเขาห้าปั่นปลือผมว่าน้อยก้นเดี๋ยวจะโรไปไปไปอุ้ยเดินยากเหมือนกันนะเนี่ย สาวๆของเราอยู่ไหนสาวๆของเราโน่มีสาวๆเหลือได้แรงงงๆให้แรงงงๆสวัสดีสาวๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นนะว่าสาวๆตายไรกันตาโน นี่ครับตอนนี้เรามาอยู่กับสาวๆครับสวัสดีสาวๆครับสวัสดีมาครับ
สวัสดีค่ะ
ต้นการหน้าไว้เกล้งที่ที่มา
อ๋อ
นี่มาได้มั้งหรือไม่ไว้เกล้ง
ได้มามั่งแล้ว
ได้มั้งแล้วนะ
ค่ะ
อ่า
ลวงก็ในรูในว่างนั้นลูก
เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันนะวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี้นะมานะมามาทุกวันไหมครับ
ค่ะ ค่ะ มาทุกวันค่ะ
ได้หมากมามาอ้อยเกลง
ได้วันสามเซโลถ้าน้ำแห้งมากมากก็เสียโลได้
ว้า
ออกไปนอกนู่นเลย
ครับ
นู่นแต่ลักอ้อยแบ่งผูก็นู่
ก็จะอยู่ในรูใช่ไหมมา
ค่ะ
ไปกับมาเราซิ่งไปตรงนู้นว่ามาเนาะ เอ๊ะนะผมจำนานแล้วมาผมซิ่งเป็นแล้วนี่ นะไม่ติดแล้ว
เอามานี่ นี่เด้อ ซิงเป็นแล้วเด้ลูกตัดว่า
<laughs> มารอกันครับ
รอโลกกันเลยมานิด อย่าเดินเร็วๆเลยไอ้ฮัดไอ้โลกก็ลวงห้อยกัน
<laughs> เออ
ห้อยแข่งข้าวก็เรียกห้อยแข่ง
อ๋อโอ้ได้อ้อยแกล้งแล้วเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวก่อนเก็บอ้อยเดี๋ยวก็เล่รูมที่นะการสังเกตนะว่ามันอยู่ปลือนะ
อยู่ในว่างในว่างในว่างในรูเลย
อ๋ออยู่ในว่างนี่ครับก็เรียกว่าหอยแครงข้าวมันจะมีหอยแครงข้าวหอยแครงดำใช่ไหมครับอ่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ห้อยห้อยครางด้วยห้อยกลางก็จะใส่ไงใช่ไหมครับอ่ะ
ห้อยคราง ใส่เย้ยเลยมันเป็นเหลี่ยม
ใส่ไงนะ นี่อะไรครับ
นั่นนะห้อยคราง
อ๋อนี่หอยคลาง
มันเป็นเหลี่ยมแบบนั้นเลย
เป็นเลี่ยมไกลๆอ้อยไต่เป้านะมานะ
ค่ะแต่เวลามันนอนอยู่นั้นมันเวลามันนั่นมันจะอยู่แบบนี้
อ๋ออยู่แบบนี้
ค่ะ
นี่ครับลักษณะของหอยคลาง ถึงอันนี้หอยแครงเขาจะรูปทรงไกลๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะมานะ
ค่ะนี่หอยครางนี่รูปร่างไกลๆหอยถ่ายเผา
ครับ
ข้างมานิดโดนหน่วยใหญ่มามามานิด
ย่าง
เอามาเลยเอามาเลย
นี่มามือโปรอีกหนึ่งคนของเราในวันนี้
นั่นแหละ
ต้ม โอ้ หน่อยเต้าหน่อยเต้าผมเชื่อว่าหลายคนนะจะก็จะปิดบางทีแล่เปิ้นๆหนึ่งว่าหอยแครงนะมานะแต่ถ้าเราสังเกตแลดีๆโบเลี่ยมโบมุมของเขามันจะแตกต่างกันเล็กน้อยเนี่ยมาจะติดในเล่ครับตอนก็โยเวลาห้อยห้อยกลางนะ
ค่ะ นั่นอยู่แบบนั้นนี่นั่นน่ะมันโลบอย
อ๋อนี่หล่อใบยี่ปันนี่นะมานะ
หยิบเลยหยิบเลย
ยิ้มนะ
เออหยิบ
เย้ได้แล้วได้แล้วเออได้แล้ว เดี๋ยวล้างน้ำก่อนเย้ได้แล้วหอยแครง อันนี้มาซาติดนะครับเลยนะไม่ใช่ผมมาพบนะครับเอามาเดี๋ยวข้อแรกแบบน้อยแต่ว่าพบจริงๆนะมานะหอยแครง
เออเออได้เดี๋ยว
ต่อเดี๋ยวนะมามาบอกเลยต่อเดี๋ยวเรา
ได้ก็ไงได้เออมันคลักตรงนี้เร็วเดี๋ยวนำคนเดียวเร็ว
ไปกับซ้ำซ้ายผมจะตามรอยมาไปต่อเดี๋ยว อ๋อนั่นนั่นรอยมา นี่ครับมาบอกมาแล้วว่านี่คือรอยหอยแครงหอยแครงไต้คือเป็นทางเดินของเขาแล้วนะคือการสังเกตสังเกตรอยของหอยแครงนี่ถ้าว่ารอยไปอยู่ตรงไหนคือ
นั่นแหละนวดอย่างเดียวนี่
ตัวมันจะอยู่ตรงนั้น
อ่าตัวอยู่ตรงนั้น
เอาอันนี้มานั่น
ซึ่งเดี๋ยวเราจะตามไปเตจุดเตสันนิษฐานว่าเขาน่าจะอยู่นะ นี่นี่ตรงนี้ไม่ใจมันนี่
มันนั่นนั่นใช้กามมาเลยแต่ไม่ใจอ้อยอ้อยอยู่ดิ
ไม่ไม่ มันมันไทยข้ามไปแต่ไม่ใจน้อยอ้อย
อ๋อใต้กามานี่นี่นี่นะ
เออใช้กามมานี่
ตัวอ้อยอยู่ตรงนู้น
นี่เห็นไหมครับรอย
นี่อ้อยอยู่นี่
นี่ตรงอาศัยความชำนาญนะนี่ถ้าเราเอ็นนะคือไม่คิดเลยนะว่าเป็นหอยแครง
นั่นน่ะนอนอยู่
นี่มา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 นี่ปั๊บ
หยิบเลย
นี่จุดแต่ก็ยึด เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว ไม่เล็ดลดสายตากล้องมือปลัวกล้องพวกเราไปได้วันนี้ ถ้าไม่พบนี่ห้าเลยนะมานะ
เออย่างพอ
พบไม้มาแต่พี่ตัดจะกล่ำไว้แล้วนะโอ้ยเกรงโอ้ยเกรง
อันนี้อยากกำย่ำย่ำเลย
โยน <laughs> โยนลึกไหมมา
ไม
ไม่เลิกมันตั้ง
่
ไม่ลึกนะ
อยู่บนมาบนนั่นเลยนี่
เออนั่นแหละ
โอ้ยมีอะไรแกล้งๆเออ
นั่นแหละอ้อยแกง
อ่ะ
โอ้ยเกรงนะ
ค่ะ
เดี๋ยวที่มันไหม
เออมัน
นี่ โอ้ยเกรงโอ้ยเกรง
อ้อยแกง
อันนี้ห้อยเชี่ยวมาอะไรได้ไม่รู้
อันนี้เราไม่ได้เซ็ตฉากไว้แต่อย่างใดนะครับอันนี้กล้องจริงสดๆเลย
อ่ะห้อยเชี่ยวห้อยเชี่ยว ห้อยเชี่ยว
อ๋อนี่มาได้โอ้ยเจ้าเรา
เออห้อยเชี่ยว
โอ้อันนี้คือหอยเคี้ยว
เออบ้านเราก็อยากห้อยละคูด
หอยเล็กกูดนี่ครับหอยแครงหอยแครงอ๋อแสดงว่ามาเวลามาหอยแครงมาต้องเล่รอยบนนี้
มัน
ถ้าไม่รอยอ่ะตามเปลือก
ทำไมร้อยกับมันขี้แห้งหลาวเลย
ไม่ร้อยก็กล้ำในวังในอะไรมันนั่น
มันอยู่ในรูในเลย
อ๋อครับผมอ๋อแสดงว่าตรงไหนจะเป็นหลุมๆเป็นรูเป็นรูเราจะมัดกล้ำเลยได้มาปะนันนะแต่มันก็มีรอยเป็นเอกลักษณ์ของเขานะมานะ
จ้ะ
นั่น
นั่นคือธรรมชาติของหอยแครงก็ขึ้นจากรูนู่นเลยก็คลาน
มันเจอนอตาจอท่านี่เรือนอ
อ๋อคือธรรมชาติของเขาเขาจะขึ้นจากอีกรูนึงตึงกลานนึงก็มาลงอีกรูนึง
ค่ะ
อ๋อก็ว่ากินนะมันนั่นมานะ
น่ากินน่ากิน
อ๋อครับครับ
มันก็กลั้นเลย
สงสัยจะเหนื่อยเลยแหละหยุดปัก
<laughs> มันมันมันพอหยุดปักกับเซ็ตเรานะมานะ
หยุดปักกระเซ็ดโจรเลย
นั่นเลย
เซ็ตโจรเซ็ตโจร มาเจอหอยแครงอีกแล้วอ๋อไอ้นู่นนอนอยู่เฉยๆมา อ่าเดี๋ยวไปแลกกับหอยแครงที่เขาไม่มีรอยจะมีวิธีการหน้ามันปลือเดี๋ยวไปตั้มมาเลยนะข้างหน้านะสุดยอดสุดยอดเนี่ยวิถีชีวิตของชาวบ้านนะในแถบนี้ตอนแรกพี่ทัศน์ไม่คิดเลยว่าจังหวัดตรังบ้านเราจะมีหอยแครงให้ห้าแบบสมบูรณ์ปานนี้นะ เนี่ยครับลักษณะของรูหอยใจไหมมา
มัน
นี่คือรูหอยแครง อ่านี่ครับรูหอยแครงนะถ้าว่าไม่มีรอยแต่ว่าเขาเดินรอยไต
ได้เออเออ
ก็เราสามารถสังเกตรูปนี้ได้ล่วงเล่นนะมานะว่า
ลวงแล้วลวงลวงลวง
ว่าจะเจอตัวไหม
จูเลย
เจอแล้วมา เจอแล้วเจอแล้วสุดยอดจริงหมาตาดีนัดนะ
เจ๊ตา
เซตาอ๋อมามีแหวนด้วย <laughs> มาเซตาเรื่องออกมานี่ครับได้เกลียวไว้แกลงหนึ่งตัว ไส้ก็จะประมาณนี้นะมานะไส้ไว้แกลง
ใหญ่กันยังใหญ่ป่ะนี่กันยัง
นี่กันยังนะ อ๋อวันหนึ่งมามาหมากรุดได้กิโลได้
ถ้ามันดูเดี๋ยวไอ้แข่งขึ้นทิพแล้วโลดู
สิบโล
อืมแต่บางนี่ไม่ร้อยโลช่องโลหรอก
ครับ
นั่นนั่นนั่นแมงดาหยิบเลย
นี่มาว่าแมงดาละก็เจอแมงดาละโอ้ ไม่ใกล้มา
เคยยังเคยยังเคยยัง
อ๋อยังใกล้กัน โอ้เลยมากตาดีนัดนี่ถ้าเราเดินไม่สังเกตไม่ใช่รู้นี่
เคยยังเต็มหมด
อ๋อมีใกล้กันนะมานะ
มันแมงดา
แมงดาแมงดาเอาไหมมานี่
เอาเลยตัวที่มาบาทนั่น
เอานะเออ โอ้ตัวสิบมาบาทเลย มาอ่ะต่อครับมาเดี๋ยวบอกหลานนะมานะ หยายกลองเปียกเลยพี่กูเริ่มเปรี้ยววันนี้เรามีตากลองส่วนตัววันนี้ มาใต้รายการติ้งแล้วยังมีตากลองมาใต้เบื้องหลังไงเลย
มีตากล้องพิเศษ แบงลังพิเศษ วันนี้ครับ
<laughs> ขอบคุณปีกูลมากๆวันนี้นะ
ครับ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 
นี่ครับท่านผู้ชมปีกูลนี่ถือว่าผมยองให้เป็นมือนึงแล้วในตังเรื่องของการใต้ปราบ
ครับคุณก็ว่าไม่ต้อง
อ่าจริงอะไรปีกูลเรา
ครับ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 
ไม่ยอมทีมงานยอก็เออคือนะ
ครับครับครับ
<laughs> นี่ครับในตรังนี้ถ้าใครอ่ามีงานมีการหรือว่าจริงปีกูลรับโอ้ใต้พรีเวดดิ้งได้รับไหม
รับรับได้แต่งงานได้อันบวชอันต่างๆ
อ๋องานต่างๆนะตัวไปนะ
ครับครับต่อไปครับ
เนี่ยครับใครต้องการตากกลองฝีมือดีรับประกันโดยทีมงานไม่ขึ้นก็ลงเลยติดต่อปีกูดปีบ่าวผมได้เลยครับ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะปีกูดนะ
ได้ครับได้ครับได้ครับเวทครับโอเคได้ครับผม
หรือว่าเฟซขึ้นเฟซให้นะ ติดต่อได้เลยนี่เลยแต่เลขแต่กลองกับโปรแล้วนี่ว่าปีกูดเลย ลำเดียวไปต่อไปหาไว้แครงโจ้อยู่เลยนะบองบอง เจออีกแล้วหนึ่งรอยนี่นายนำก้อนมาแล้วนี่นี่นี่รอยเหมือนเหล็กเดียวเลย นี่นายเป็นรอยเดินรอยไต้ของเขานี่ ที่ก็มาหยุดตรงนี้เซ็ตโจรครับเซ็ตโจรครับตัวอยู่ตรงนี้แน่นอน
อะไรย้ำก่อนเลย
เจอแล้วเจอแล้ว นี่อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว นี่ครับถ้าเรารู้วิธีการหาคือห้าใดไม่อยากนะของฟองนะ
ครับครับนั่น
นี่
นั่นเขาเรียกว่ามันเทยเลยเลยนั่นปะนั้น
มันมันไต้ใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าตีที่ไม่ไต้นั่นคือเขาโยนในรู
เอออยู่ที่ปันนี้
ครับ
น้องน้องซุ่มไปตรงนี้มันจะอยู่ปันนี้ขวารูย่ำรู
อ๋อ อ๋อนี่คือถ้าว่าก็ไม่ไต้จะอยู่ในลักษณะรูปอันนี้ใช่ไหมครับอังปอง
ครับเออเราต้องขวาเราเราต้องเอามือเคี้ยเคี้ยเคี้ยปันนี้เออเออปะนั้นเลย
เราต้อง เกียร์เกียร์เลยนะ อ๋อพี่กูเราแกล้งตัวเต้า แต่ว่าอะไร
น้องตัดอ้าผมเองเลย
มันครับ
นี่คืออ้าผมเองเลยนะครับ
ยังหยกขว้าเดียว
ว่าเดี๋ยว มึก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 
โอ้มึกมึกมึก
มึก
อ้ายา
บางบางนี่มึกอะไรอ๋อเดี๋ยวจับจับจับไม่ไม่มันมันมีนวดอะไรนวดบางบาง
มึกดองอะไรมึกดอง เออมึกดอง
ไอ้นู่นไอ้นู่น
นี่นี่ลงนี่
รู้ว่าลึกไหมรู้มัน มึงไอ้นู่นแต่ก็ปลาต่ำเนี่ยเนี่ย
ก็ก็มึกมึกมึกค่ายอัน
โอ้โยยาลงรูได้เร็วเลย
โอ้มันมีรูใช่ไหม
มันลงรูได้เร็วมันลงรูมันได้เร็ว
โอ้ครับ
ไอ้โยยาก็เรียก
ไปครับไปเล่ห้อยแคร่งครับบางป้องว่าจู้ตัวอยู่เลยตัวนี้
ตัวไปเลยพอนึกไงเลย
เนี่ยครับหอยแครงหอยแครงที่เขาหล่อปากอยู่เลยนะตรงนี้นะนี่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 เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ถ้าคนตาไม่ดีนี่สังเกตไม่ออกเลยว่าเป็นห้อยโยนะ เดี๋ยวพี่ตาจะเก็บขึ้นมาเลย นี่ใส่ไส้ครับตัวนี้ใส่ไส้ โชว์ตัวเห็นเลยตัวนี้ โอ้ นี่ครับหน่วยนี้หอยแครงเหมือนกันก็เดินทางนะว่าประมาณสักสิบเมตรตรงนี้ก็เดินทางเลยมาราธอนเลยตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวตามไปตามไป นี่นี่นี่รอยนี่รอย นี่น้อยรอยไปเป็นสามเส้นนะถ้าแต่ที่ผมสังเกตนะเป็นสามทางทางเดินของหอยแครง แล้วเดินอ้อมกันด้วยเขา นี่ครับนี่ครับ
เห็นโลปากอยู่ไหมนั่นเอามือกวากวาเลย
ชมด้านหลังอยู่เจอแล้วอุ้ยมีไส้มีไส้ตัวนี้ตัวเต้าอันเลยเว้ยเดินทางไกลตัวนี้ ตัวเต้าตัวเต้าแล้วนะ ว่าใจแรงดีตัวนี้นะ เดินทางมาไกลไอ้น่ามาว่าปลื้อนะมังปองเลยเดียว อ๋อมาเจอปู่ยินนะไปเล่ไปเล่ไป เจอปู่ยินเจอปู่ยิน ตอนนี้มาเจอปู่ดำครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นตีว่าอยู่ในตามันนะมา
นั่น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 
อ๋อตาดีว่ามาโอเคจับจับเลยครับมาจับเลย
จับเลยเนาะ
เก่งบันนั้น
โอ้ยมือโปรมือโปรว้าว
เนี่ยได้เออ
เมียเมียเมียก้อยก้อยก้อยเหมือนคนพ่อโลห้าร้อยนะ
สุดยอดสุดยอดมาสุดยอด ลูห้าร้อย เนี่ยครับถ้าคนไม่มีประสบการณ์ไม่เคยห้านะไม่ได้กิน <laughs> นี่มาก็มือโปรจริงๆเลยการมัดกันได้ครับนี่เทคนิคไปแล้ว
ยีมีดยีมีด
สุดยอดเลยครับมาสุดยอดเลย
โอ้ยเดือนละเดือนนวล
มามาตั้งเกตเปลือปูนี่หมายอะไรมันเหล็กเดียว
โรยโรยโรย
มีรอยมันนะ
รอยมันนะรอยคลักไปนั่นนะครับ
รอยมันคลานลงมาจากนู่นเดียว
อ๋อรอยมันกลั้น
เนี่ยมีรอยมา
เย้ได้แล้วได้แล้ว
ลักษณะของตัวเมียตัวนุ่มโพเมีย
เนี่ย
ได้ความรู้เรื่องหอยแครงนิดนึงครับหอยแครงนี่ก็จะเป็นลักษณะของห้อยกับขูนะครับนะเขาเรียกห้อยกับขูคือมีซองกว้าแล้วนะเป็นห้อยเตห้าปบใดหมักในแถวดูแถวชลบุรีเพชรบุรีตานู่นด้วยคือไอ้นู่นคือจะจุกจุ่มแล้วนะส่วนนู่นนะตึงตามว่าเขากินอะไรกับอ้อยนี่เขากินโบ แพลงก์ต้นพืชและก็โบแพลงก์ต้นสัตว์บางชนิดที่อยู่ในบริเวณดินโคลนบริเวณชายฝั่งเนี่ยนะก็จะอยู่ที่บริเวณน้ำตื้นครับโบหอยแครงเนี่ยนะรู้สึกว่าคำว่าหอยแครงคำว่าแครงนี่จะมาจากภาษาชาวามาลายูนะที่เปลี่ยนมาจากคำว่าเกรังหรือว่าคำว่ากรังนะเมื่อว่ากรัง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 กลายเป็นกลางได้แบบนั้นแหละตึงกับกรังกรังนี่กลายเป็นแกล้งกรังกรังแกล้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 งน่าจะเข้าใจได้นะ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนอันนั้นคือข้อมูลที่เขาบันทึกไว้นะครับนะ เฮ้ยมีตัวมีตัว มีตัวมีตัวไปเรื่อง เนี่ยนี่ไม่มีรอยแต่ว่าเห็นรออยู่รออยู่น้อยๆเล็กเดียวเขาไม่ได้มี รอยไต้ก่อนนะ คือถ้าว่าไม่มีรอยไต้นี่แต่จะสังเกตไม่ออกเลยเพราะว่าเขาจะโยมันเป็นเป็นลุ่มอยู่น้อยๆเล็กๆได้แบบนั้นเลยเป็นลุ่มเล็กๆอยู่ไม่ได้เป็นลุ่มมันโบ้ห้อยตายเป้าได้แบบนั้นนะเป็นลุ่มแบบถ้าไม่สังเกตคือลุ่มปกติของปลาเล่นเลยนี่แต่ว่า จะมีหอยแครงซ่อนตัวอยู่ใต้นั้นนะ ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเราเราไปเตะเรือถึงก็เดี๋ยวให้หมาก็มารวมตัวแล้วก็มาแล่ ผลประกอบการกันนะวันนี้ว่าจะได้หอยแครงมาสักเท่าไรนะครับนะ นี่ร่วมกันละไล่ห้อยนะมาได้ห้อยห้อยได้มั้งครับ
ห้อยคลางห้อยแครงข้าวแล้วก็ห้อยเดือน
หอยแครงได้ได้กลั้นไหมมา
ก็ประมาณสักโลหรือว่า
หอยแครง อ๋อเดี๋ยวผมเมาเองนะหอยแครงนะ
<laughs> ได้
หอยแครงหอยแครงผมเมาเองก็มากันแต่เดี๋ยว ก็มาได้กลั้นไหมครับหอยแครง
ได้รักโลเรือเรือเหมือนกัน
โหลเรือเรือเหมือนกันนะนี่ในก็มาก็ได้เต็มมัดเลยเดี๋ยวนี่ มาเอาไปแป๊บเดียวนะได้มากลั้นนะไปครับเดี๋ยวเราให้นำปูเรือก่อนถึงเดี๋ยวเราขึ้นเรือถึงกันลบไปรังสรรค์เมนูกันนะเดี๋ยวนะหอยแครงหอยแครง อ่ามีปัญหาแล้ว เอฟ ซี เรือมดมันแต่ว่าไม่ใช่เป็นปัญหาเรามีไม้ป้ายนะครับนี่ตอนนี้มากำลังแจวอยู่น่าจะประมาณสักสองโลที่เราจะไปถึงจุดหมายนะอ่ะผมช่วยแจวมามานี่มาเออบายบายเดี๋ยวผมไปเองมาไปนั่งเลย น่าจะอีกสักสองชั่วโมงว่างอีกตึงบางบางเออ นี่เรือมดมัน เอฟ ซี โยโยกลางทะเลใกล้ใจดีมาช่วยตี ไต่เกาโยไม้กอมูไต่เกา นี่เราต้องก้าวรับกล้องตีบ้านหนองปองนะเตยงตาตรงโน้นเป็นเก้ยเจ้าเล่ห์ได้ไหมนี่ครับมาได้นะ ไม่เคยมาช่วยเลยพวกเรานำปองนะ
ครับผม
<laughs> ไม่จริงเราไม่โต้เราไม่โต้เราอยากได้ feel แบบว่า feel โบราณ feel แต่แรกใช่ไหมเจวเรือในคลองชมธรรมชาติช่องข้างทาง
เออ
มันได้บรรยากาศไปอีกแบบนะ เอ็นตาเรือแล้วเอ็นตาเรือแล้ว แกตึงแล้ว
เรียนกับหมดเร็ว
ป้าเตียงมาเลยเรา เรียงกับมดพอดี ได้ และแล้วก็ถึงจนได้พวกเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเล เตรียมพร้อม
ภารกิจตึงตาเตรียมเรือครับผม
เตรียมพร้อมจะเตียบตาครับตอนนี้เราตึงแล้วบางปองคำเย่ ภารกิจการแจวเรือ ลบตาสำเร็จกับจาก จากเลยตานกนู่นเลยครับพวกเรามา
จับได้แล้ว
พอดีเลยบางปองเออเราไปเรือมาเนี่ยถึงเอาแต่เดี๋ยวไป ตำอ้อยแกล้งกินกันนะ แล่ตอนนี้อ้อยกลางหน่วยหน่วยนี่กลึงโลไม่ใช่กี่หน่วยนี่เลยนี่ในจามนี่กลึงโล นี่อ้อยกลางนี่แต่เดี๋ยวเราจะทำการย่างนะที่กาอ้อยแคลงกันเราจะ ลวกนะ นี่ครับหอยแครงลวกใช่ไหมครับบางปอง
ครับผม
นี่ขอบคุณจ้าก็มากๆนะเล็กเดียวนะจ้าก็ไปลวกมาให้นะ หน้าตาน่ากินถึงอันนี้อีกเมนูหนึ่งเมนูอะไรครับบางปอง
อ้อยกระบงปัด
หอยกระบงผัด นะครับนะแล้วก็อันนี้
อ้อยห่วงจาง
หอยห่วงจาง
ครับ
เดี๋ยวก็อยากจิ้มแล้วที่หอยแครงยงสตามันจะ ร่อยไหมนะเอาพี่กดพี่กดบางปองจัดเลย
อ๋อเอา
บางวง
ครับจัดเลย
น้องปองก่อนเลย
ไม่ต้องเลยบางวงไม่ต้องเอาเอาลองพูดจิ้มเอา
ปองไม่กินนะ
อ๋อครับ
หอยแครงสดๆไปห้าใหม่เองแหลกเดียวจิ้มแป๊ดไม้นี่บางปองไม่
ลองเลขก่อน จำปั้นเลย
<laughs> น้อยๆก่อนนะ อืม
มามามา
สุดยอดครับเมื่อน้อยแครงกันแหละแต่ว่าวันนี้มันพิเศษตรงที่ว่าเราไปห้ามาเองครับ
อืม
ดูมั้งครับพี่กุด
อ่าร้อยร้อยร้อยครับรถ
ร้อยนะ
รถมาเลยครับ
ตั้ง
มันได้สดอันนะ
นั่นเอานี่ออกนี่
รถรถครับ
มันได้สดคือมันก็รสชาติหอยแครงนะนะหลายๆคนก็เคยกิน
เนื้อแน่นๆเลยเนื้อแน่นเลยครับเนื้อแน่นครับ
อืม แต่วันนี้มันได้สดซึ่งอะไรก็ว่าเราไปช่วยกันนะซึ่งก็มาช่วยกันตั้มแล้วก็ช่วยกันกินถ้าว่ามันมันมันนุกนะพี่กุดนะ
มันนุกมันได้ฟิวว่าครับ
มันแบบ อืม หยบหยบอีหยบหยบทีละดิ โดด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 ทีละดิ โดด
ลืมลืม ลืมรัดกาเวไปเลย
อันนี้ไม่มุกเจอ พลาดจริงอ่ะ อืม ไปกันบ้างนะ